ายแดนไทยกัมพูชากันบ้างค่ะหน่วยงานความมั่นคงชายแดนไทยกัมพูชาจังหวัดศรีสะเกษยืนยันนะคะว่าทหารทั้งสองฝ่ายยังอยู่ในที่ตั้งและไม่มีการเคลื่อนไหวค่ะขณะที่บรรยากาศค้าขายที่จุดผ่านแดนช่องสงำชาวกัมพูชาข้ามแดนมาจับจ่ายซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจำนวนมากเพราะมั่นใจว่าสถานการณ์จะไม่มีเหตุรุนแรงค่ะ การค้าขายบริเวณจุดผ่านแดนถาวรช่องสงามตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษมีประชาชนชาวกัมพูชาข้ามแดนเข้ามาซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคกันอย่างคึกคัก หลังศาลยุติธรรมระหว่างประเทศตัดสินคดีปราสาทพระวิหารเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา นายสมัยพุ่มพฤกษาพ่อค้าชาวไทยบอกค่ะว่าวันนี้มีชาวกัมพูชาข้ามแดนมาจำนวนมากนะคะเพราะเชื่อมั่นว่าจะไม่มีการใช้กำลังต่อกัน ส่วนกระแสข่าวทหารกัมพูชาเตรียมผลักดันทหารไทยออกจากพื้นที่ชายแดนด้านปราสาทพระวิหารจังหวัดศรีสะเกษ พันเอกยงยุทธขันทวีรองผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจที่สามกองกำลังสุรนารียืนยันว่าทหารทั้งสองฝ่ายยังอยู่ในที่ตั้ง ซึ่งทหารในพื้นที่ต้องรอการเจรจาของรัฐบาลทั้งสองประเทศเพื่อพัฒนาพื้นที่ร่วมกันหลังมีคำตัดสินของศาลโลกค่ะ ขณะที่บริเวณผาหมออีแดงอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารหลังเปิดให้ท่องเที่ยวเป็นวันที่สองช่วงเช้าวันนี้ยังมีนักท่องเที่ยวเดินทางไปท่องเที่ยวไม่มากนักนะคะแต่ทางอุทยานก็คาดว่านักท่องเที่ยวจะทยอยเดินทางมาเพิ่มขึ้นค่ะ